ใจฉัน
เอาล่ะเหยียบแม่ลิตเติ้ลจอยบอย
ไม่รู้ว่าจ่ายช้าก็ปรับแค่นั้น
เอาพูดอย่างนี้เหรอ ผมจ่ายไปแล้วมันจะปรับอะไร อันนี้มันของล่าสุดก็จ่ายไปแล้วมันจะปรับไม่ได้เพราะมันเริ่มใช้
ไง
ก็ไอ้วันสงกรานต์มันไม่มันใช้กฎเก่าอันนั้นกฎเก่าแล้วเริ่มแล้วมันใช้กฎไอ้สงกรานต์มันคือกฎเก่าไงมันยังไม่เริ่มใช้การปรับยัง
เฮ้ยเขาเล่นแล้วโอ้ย กันให้หน่อย กันให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย เล่นไปมึงเล่นไปเดี๋ยวกูชุบเองมึงเล่นไปมึงเล่นไปอ้าว ไม่เหลือกูคนเดียวอ่ะ